ติวครูกรณีพิเศษในเอกสารอินโฟกราฟิก EP ที่ 2 นะครับ ในเรื่องของวัฒนธรรมไทยและขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับ อันดับแรกเรามาดูวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยความหมายก็คือข้อปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเจริญงอกงามนะฮะ ส่วนองค์ประกอบของวัฒนธรรม 1 คือองค์มติ หมายถึงความคิดความเชื่อความเข้าใจอุดมการณ์และก็จักรวาลนะครับ 2 คือองค์ประกอบตามพิธีการ ก็หมายถึงขนบธรรมเนียม ประเพณีในรูปแบบพิธีการนะครับ 3 คือองค์การ องค์การจะหมายถึงกลุ่มที่มีการจัดอย่างเป็นระเบียบหรือมีโครงสร้างนะฮะและ 4 คือองค์วัตถุก็หมายถึงวัฒนธรรมวัตถุบ้านโบสถ์วิหารนะครับต่อมานะครับเรามาดูความสำคัญของวัฒนธรรม วัฒนธรรมเป็นเครื่องกำหนดความเจริญหรือความเสื่อมของสังคม เป็นเครื่องกำหนดความเป็นอยู่ของคนในสังคมนะครับโดยการศึกษาจะทำให้เราเข้าใจความเป็นอยู่ค่านิยมสังคมเจตคติและก็ความคิดเห็นนะครับสำหรับประเภทของวัฒนธรรมนะครับประกอบด้วย 1. วัฒนธรรมทางวัตถุหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตเช่นอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยานพาหนะหรือว่าปัจจัย4นะครับ 2. วัฒนธรรมทางที่ไม่ใช่วัตถุนะฮะวัฒนธรรมในส่วนนี้จะเน้นไปที่นามธรรมเช่นความรู้ความเชื่อค่านิยมจริยธรรมกฎหมายแล้วก็ประเพณีต่างๆนะครับส่วนสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมนะครับ 1 ก็คือการเปลี่ยนแปลงภายในสังคมการประดิษฐ์คิดค้นการค้นพบวิวัฒนาการการขัดเกลาทางสังคมและก็ความขัดแย้ง 2 คือการเปลี่ยนแปลงภายนอกสังคมก็คือการแพร่กระจายของวัฒนธรรมแล้วก็การยืมวัฒนธรรมด้วยนะครับวัฒนธรรมไทยหมายถึงวิถีชีวิตของคนในสังคมไทยนะครับซึ่งเป็นแบบแผนการประพฤติปฏิบัติที่ดีงามแล้วก็การยอมรับมีดังนี้นะครับ 1. ภาษาและวัฒนธรรม 2. มารยาท 3. การแต่งกาย 4. ประเพณีและพิธีทางศาสนา 5. ศิลปกรรม 6. การแสดงและการละเล่นและ 7. ภูมิปัญญาไทยนะครับส่วนที่มาของวัฒนธรรมไทย 1 ก็คือสิ่งแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ 2. พิธีกรรมทางศาสนา 3. ค่านิยมและ 4. การเผยแพร่และการยอมรับวัฒนธรรมสากลนะฮะประเภทของวัฒนธรรมเนี่ยแบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังนี้นะครับตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติพ.ศ. 2485 1 ก็คือคติธรรมคติธรรมคือไม่ใช่วัตถุนะฮะเป็นหลักคำสอนของศาสนาการดำเนินชีวิตเช่นแนวทางก็คือความเสียสละความขยันหมั่นเพียรประหยัดอดออมกตัญญูนะครับส่วนศีลธรรมและจิตใจก็คือการครองเรือนที่ดี หลักการปกครองที่ดีของผู้บังคับบัญชาต่อผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ 2 คือเนติธรรม เนติธรรมก็ไม่ใช่วัตถุนะครับเป็นวัฒนธรรมทางกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆจารีตประเพณีนะครับสรุปง่ายๆก็คือกฎหมายและประเพณีนะฮะ 3. สหธรรมไม่ใช่วัตถุนะครับเป็นมารยาทของสมาชิกในสังคมเช่นมารยาทในการรับประทานอาหารมารยาทในการติดต่อกับบุคคลต่างๆในสังคมเขาเรียกว่าวิถีประชานะครับและ4นะครับวัตถุธรรมอันนี้จะเป็นในเชิงวัตถุนะฮะก็คือวัฒนธรรมทางวัตถุเช่นปัจจัย4อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็รวมถึงอาคารและสิ่งก่อสร้างต่างๆด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีไทยหมายถึงสิ่งที่ปฏิบัตินิยมปฏิบัติต่อเนื่องมาเป็นเวลานานถ้าผู้ใดฝ่าฝืนเนี่ยมักจะถูกตำหนิจากสังคมนะฮะคำว่าขนบธรรมเนียมเฉยๆเนี่ยนะครับก็คือแบบอย่างที่นิยมกันมานะครับเช่นผู้น้อยต้องมีความเคารพผู้ใหญ่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันของชาติการยกมือไหว้การกราบนะฮะส่วนคำว่าประเพณีไทยอันนี้จะหมายถึงแบบความเชื่อความคิดการกระทำค่านิยมทัศนคติศีลธรรมจารีตระเบียบแบบแผนการทำกิจกรรมทางสังคมของประเทศไทยนะครับที่ถือสืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษนะครับส่วนความสำคัญของประเพณีนะฮะก็คือเป็นกฎเกณฑ์แบบแผนที่สังคมกำหนดขึ้นใช้ร่วมกันในหมู่สมาชิกนะฮะเป็นวัฒนธรรมประจำชาติเป็นเอกลักษณ์ของสังคมสนับสนุนทำให้ประเทศชาตินั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็เป็นรากฐานของกฎหมายของประเทศด้วยนะครับสำหรับประเภทของประเพณีแบ่งออกเป็น3ประเภทก็คือ 1. จารีตประเพณีหรือกฎศีลธรรมนะครับก็หมายถึงข้อบังคับทางสังคมที่ใช้เป็นมาตรฐานของศีลธรรมเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าใครเนี่ยดีหรือชั่วถ้าผู้ใดฝ่าฝืนนะครับก็จะมีความผิดอย่างเช่นการเลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่เฒ่าการทุบตีพ่อแม่พ่อแต่งงานกับลูกสาวตัวเองเนี่ยนะครับ 2. คำนบประเพณีคำนบประเพณีก็คือประเพณีที่วางเป็นระเบียบแบบแผนไว้โดยตรงหรือโดยปริยายก็คือรู้กันเองนะฮะเช่นการมั่นการแต่งงานเงี้ยนะครับ 3. ธรรมเนียมประเพณีอันนี้จะหมายถึงแนวทางปฏิบัติต่างๆในการดำเนินชีวิตประจำวันที่ปฏิบัติกันมาจนเคยชินนะครับจนเป็นนิสัยไม่มีข้อบังคับไม่มีความผิดอย่างเช่นการกินการแต่งกายวิถีประชาหรือว่าวิถีชาวบ้านนะครับคราวนี้เรามาดูประเพณีไทยที่ควรทราบนะครับ1ก็คือประเพณีการบวชเกี่ยวกับชีวิตนะครับการบวชเป็นสิ่งที่ช่วยอบรมสั่งสอนให้คนเป็นคนดีทดแทนคุณบิดามารดาศึกษาธรรมวินัยนะครับการบรรพชาหรือว่าการบวชเณรเนี่ยนะครับจะต้องมีอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนะครับการอุปสมบทต้องมีอายุ20ปีบริบูรณ์นะครับการแต่งงานนะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตการแต่งงานก็คือวิธีปฏิบัติก่อนที่หญิงชายจะอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยากันนะครับวิวาหมงคลนะครับก็คือการทำพิธีสมรสที่บ้านฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็จะไปอยู่กับฝ่ายหญิง ส่วนอวาหะมงคลก็คือการทำพิธีสมรสที่บ้านฝ่ายชายฝ่ายหญิงจะไปอยู่บ้านฝ่ายชายนะครับส่วนการเกี้ยวพาราสีนะครับก็คือการทาบทามการสู่ขอการมั่นการปลูกเรือนหอการแห่ขันหมากพิธีรดน้ำพิธีส่งต่อนะฮะ 3. พิธีการจัดงานศพก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตนะครับคำว่าศพแปลว่าซากผีหรือร่างคนตายนะครับการตั้งศพจะต้องหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกการสวดอภิธรรมจะนิยมกันก็คือนิมนต์พระ4รูปนะครับการเผาศพจะไม่เผาในวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันพระและถ้าตายในวันเสาร์นะครับจะไม่เผาในวันอังคารแต่ปัจจุบันนี้นะครับไม่ถือวันกันแล้วนะฮะส่วนการเก็บอัฐินะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับหลังจากเผาศพแล้วจะมีการเก็บอัฐิและการเดินสามหาบนะฮะต่อมานะครับอันที่4ประเพณีสงกรานต์อันนี้จะเกี่ยวข้องกับสังคมก็หมายถึงวันสงกรานต์ก็คือวันปีใหม่ตามทางสุริยคติซึ่งหมายถึงนับตามทางพระอาทิตย์นะครับจะตรงกับวันที่12เมษายนได้ประเพณีมาจากมอญนะฮะ5ประเพณีปีใหม่อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับสังคมก็จะเป็นวันที่1มกราคมใช่ไหมครับเป็นวันปีใหม่สากลส่วน13เมษายนเป็นวันปีใหม่ไทย25ธันวาคมก็คือเป็นของศาสนาคริสต์นะครับก็คือคริสต์มาสเป็นวันปีใหม่ฝรั่งนะครับอันที่6คือประเพณีทำบุญวันศาสตร์อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับสังคมนะครับจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน10ทำบุญกลางพรรษาเรียกว่าทำบุญวันศาสตร์นะครับศาสตร์เนี่ยนะฮะมาจากภาษาอินเดียหมายถึงฤดูศาสตร์หรือว่าฤดูที่พืชพันธุ์ธัญชาติเริ่มสุกนะครับ7ประเพณีลอยกระทงก็เกี่ยวข้องกับสังคมนะครับตรงกับวันที่15ค่ำเดือน12ก็คือกำเนิดครั้งแรกเนี่ยในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีนะครับเมื่อประมาณสัก700ปีมาแล้วนะครับพระราชพิธีจองเปรียงในวันเพ็ญเดือน12ก็คือลอยกระทงในปัจจุบันนี้นะครับการจุดประทีปเรียกว่าตะคันก็คือจุดจากภาชนะเป็นการเผาเทียนนะครับ8นะครับประเพณีเกี่ยวกับศาสนาในทางสังคมนะครับวันพระเป็นวันสำคัญทางศาสนาวันหนึ่งตรงกับวันขึ้น8ค่ำ15ค่ำวันแรม8ค่ำ15ค่ำของทุกเดือนก็จะมีการทำบุญฟังเทศวันมาฆบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือน3เป็นวันคล้ายที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์และวันจตุรงค์สันนิบาตซึ่งประกอบด้วย4องค์ก็คือ 1. พระภิกษุ 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เวรุวันกรุงราชคฤห์โดยไม่ได้นัดหมายนะครับ 2. ล้วนเป็นพระอรหันต์ 3. เอหิภิกขุสัมปทาก็คือพระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้นะครับและ 4. วันนั้นพระจันทร์เต็มดวงหรือเสวยมาฆฤกษ์วันขึ้น15ค่ำเดือน3นะครับวันวิสาขบูชา คือวัน 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับวันอาราสาหบูชา คือวันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่พระพุทธศาสนาได้อุบัติขึ้นในโลกครบทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะครับโดยพระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับเกิดพระสงฆ์รูปแรกในโลกก็คือพระอัญญาโกฏัญญะนะครับวันเข้าพรรษาตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 8 ซึ่งพระสงฆ์ต้องอยู่ประจำวัดใดวัดหนึ่งในระหว่างฤดูฝนกำหนดตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 8 ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 11 รวมแล้วเป็นเวลา3เดือนเต็มนะครับวันออกพรรษาวันขึ้น15ค่ำเดือน 11 ซึ่งก็หมายถึงการออกจากการอยู่ประจำในฤดูฝนหลังจากที่พระภิกษุอยู่จำพรรษาตลอด3เดือนเต็มอาจจะเรียกได้ว่าเป็นวันปวารณานะครับประเพณีทอดกฐินนะครับ1ค่ำเดือน 11 ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 12 ซึ่งกฐินที่มีมาตั้งแต่พระมหากษัตริย์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลจนถึงกฐินของราษฎรนะฮะส่วนประเพณีทอดพระป่าอันนี้ไม่ได้กำหนดไว้จะทอดในฤดูไหนเดือนไหนก็ได้นะครับคราวนี้เรามาดูประเพณีทางภาคเหนือนะครับหนึ่งก็คือประเพณียี่เป็งชาวล้านนานะครับจะขอขมาแม่คงคาบูชาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 2. ปอยหลวงเป็นการจัดงานเฉลิมฉลองศาสนสถานที่สร้างขึ้นจากศรัทธาของชาวบ้านงานฉลองวัตถุสิ่งก่อสร้างเช่นโบสถ์วิหารศาลากุฏิจะนิยมจัดขึ้น 2-3 วันนะครับโดยวันแรกจะเป็นวันแต่งดาหรือว่าวันห้างดานะครับวันที่2คือวันกินและวันสุดท้ายคือวันตาลนะครับ 3. ไล่ขันโตกอินทขินที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นประเพณีบูชาเสาอินทขินหรือเสาหลักเมืองเชียงใหม่นะครับ 4. ปอยสางลองแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นงานบวชพระหรือเนนของเด็กๆที่แต่งกายคล้ายราชาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบวชลูกแก้วนิยมจัดกันในเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปีนะครับ 5. ตาลกวยสลากก็คือเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับจะนิยมจัดถวายทานโดยไม่เจาะจงผู้รับนะครับ 6. ประเพณีและอุปตกาในจังหวัดตากนะครับเป็นการเตรียมอาหารเพื่อไปถวายทำบุญข้าวพระพุทธในวันพระเป็นความเชื่อของชาวไทยใหญ่นะครับ 7. ประเพณีหลูจองพาราแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นประเพณีบูชาปราสาทพระ 8. ประเพณีปอยหลูกองโหลเป็นงานประเพณีบูชาฟืนในช่วงฤดูหนาวนะครับ 9. ประเพณีปอยจ๋าตีหรืองานประเพณีบูชาเจดีย์ทรายของแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นการบูชาเจดีย์ทรายของชาวไทยใหญ่นะครับ 10. ประเพณีต่างซอมต่อเป็นประเพณีถวายข้าวมธุปายาตหรือต่างข้าวพระเจ้าหลวงนิยมจัดกันในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนเพื่อถวายข้าวแด่พระพุทธเจ้านะครับ 11. ประเพณีเลี้ยงขันโตกของจังหวัดลำพูนและก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับจัดขึ้นเพื่อต้อนรับแขกไปมาหาสู่กันทำจากไม้ไผ่หรือหวายนะฮะ 12 ประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนนะครับเป็นประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยซึ่งเป็นพระธาตุ1ใน8เจดีย์ของไทยสักการะพระบรมธาตุพระบรมอัฐิของพระพุทธเจ้าหรือเรียกว่าประเพณี8เป็ง 13 ประเพณีนบพระเล่นเพลงของกำแพงเพชรพญาลิไทยนะครับ 14 ประเพณีอุ้มพระดำน้ำของเพชรบูรณ์เป็นการหาปลานะครับ 15 ประเพณีลอยกระทงสายจังหวัดตากแพผ้าป่าน้ำกระทง 16 ประเพณีบวชป่าสืบชะตาแม่น้ำเป็นการต่ออายุให้ยาวออกไปเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ 17 ประเพณีเวียนเทียนกลางน้ำจังหวัดพะเยาจัดในวันสำคัญทางศาสนาต่างๆนะครับ 8 ประเพณีช้างเผือกจังหวัดลำพูนขอฝนให้ทำการเกษตรได้ผลดี 9 ประเพณีลอยโคมจังหวัดเชียงใหม่จัดในวันเพ็ญเดือน 12 ก็คือวันลอยกระทงนะครับ 20 ประเพณีเลี้ยงผีของจังหวัดลำปางและก็จังหวัดลำพูนนะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงบรรพบุรุษ 21 ประเพณีนมัสการพระธาตุซอแฮ 21 ประเพณีนมัสการพระธาตุชอแฮจังหวัดแพร่เพื่อเสริมสิริมงคลนะครับ 22 ประเพณีแห่ครัวตาลจังหวัดลำปางจัดขึ้นเมื่อมีเทศกาลสำคัญต่างๆนะครับ 23 ประเพณีปักธงชัยจังหวัดพิษณุโลกโดยนำผ้าขาว3ผืนไปปักบนยอดเขาเป็นประเพณีของพ่อขุนบางกลางหาวนะครับและ 24 นะครับลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟของจังหวัดสุโขทัยหลักศิลาจารึกที่ 1 สมัยสุโขทัยนะครับคราวนี้เรามาดูประเพณีภาคกลางนะครับ1ก็คือประเพณีตักบาตรดอกไม้จังหวัดสระบุรีเป็นประเพณีสำคัญของอำเภอพระพุทธบาท 2 ประเพณีกวนข้าวทิพย์จังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดชัยนาทจัดขึ้นในเดือน 10 เป็นพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ 3. ประเพณีทำบุญกลางบ้านของจังหวัดชลบุรีเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร 4. ประเพณีขี่ควายของจังหวัดชลบุรีทำขวัญควายให้ควายได้พักผ่อนนำควายมาวิ่งแข่งกันนะครับ 5. ประเพณีโยนบัวนะครับของจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นประเพณีของชาวบางพลีแสดงความมีน้ำใจต่อกันเก็บดอกบัวให้กันนะครับ 6. ประเพณีทำบุญโคนต้นไม้ของจังหวัดตราดคล้ายกับพิธีสืบชะตาแม่น้ำของทางภาคเหนือนะฮะ 7. ประเพณีกำฟ้าจังหวัดลพบุรีเป็นการบูชาฟ้าสำนึกบุญคุณของฟ้าที่ให้น้ำฝนในการทำนานะฮะ 8. ประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพของจังหวัดนครสวรรค์โดยเป็นการเคารพเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพซึ่งในช่วงนั้นเกิดอหิวาตกโรคนะครับจึงทำให้มีการบูชาเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเพื่อให้พ้นภัยตรงนี้ไปนะครับ 9. ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรสาครโดยการถวายน้ำผึ้งให้กับพระสงฆ์เพื่อจะได้กุศลมากๆนะฮะ 10. ประเพณีตักบาตรลูกอมของจังหวัดลพบุรีโดยใช้ลูกอมตักบาตรนะครับ 11. ประเพณีตำข้าวเม่าของจังหวัดชัยนาทแสดงออกถึงความสามัคคีกันในชุมชน 12. ประเพณีตำแป้งขนมจีนจังหวัดนครปฐม 13 ประเพณีข้าวต้มลูกโยน จังหวัดลพบุรี 14 ประเพณีทิ้งกระจาด จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะต่อมานะครับก็คือประเพณีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือว่าภาคอีสาน 1 ก็คือผีตาโขน จังหวัดเลย จัดขึ้นที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ได้รับอิทธิพลมาจากมหาเวสสันดรชาดก 2. บุญเบิกฟ้า มหาสารคาม 3 ค่ำเดือน 3 โดยเชื่อว่าฟ้าจะเริ่มไขประตูฝนนะครับ 3. บุญพระเวทก็คือฮี12คอง14 เป็นบุญมหาชาติ การให้ทานการบริจาค 4. บุญบั้งไฟ ยโสธรพญาคันคากผาแดงนางไอ บูชาพญาแถนนะครับ 5. ประเพณีไหลเรือไฟ จะนิยมกันในจังหวัดลำน้ำโขง มูลชี หนองคาย นครพนม ศรีสะเกษ อุบลราชธานี โดยวัตถุประสงค์เพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ 6. ประเพณีผูกเสี่ยว จังหวัดขอนแก่น เป็นการผูกมิตรภาพที่ดี ถือว่าเป็นมิตรแท้นะครับ 7. ประเพณีบุญพระเวท จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นสัปดาห์แรกของเดือนนะครับ 8. ประเพณีแห่เทียนพรรษาช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ 9. ประเพณีตักบาตรข้าวเหนียว จังหวัดเลยที่อำเภอเชียงคานนะครับ 10. ประเพณีงานช้าง จังหวัดสุรินทร์เดือนพฤศจิกายน 11. ประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ต้นเดือนเมษายน 12. ประเพณีตีคลี่ไฟ จังหวัดชัยภูมิ หลังออกพรรษาตีคล้ายๆกับตีกอล์ฟนะครับ 13. ประเพณีแห่นางแมว ก็คือประเพณีขอฝน 14. ฮี12คอง14 เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาติพันธุ์ลาว โดยฮีตแปลว่าจารีตหมายถึงความประพฤติธรรมเนียมประเพณี ความประพฤติที่ดี ส่วน 12 ก็คือ 12 เดือนนะครับ โดยฮี12 มีดังนี้ 1. เดือนอ้าย บุญข้าวกลำ 2 เดือนยี่ บุญคูณลาน 3 เดือน 3 บุญข้าวจี 4 เดือน 4 บุญพระเวท 5 เดือน 5 บุญสงกรานต์ 6 เดือน 6 บุญบั้งไฟ 7 เดือน 7 บุญซัมฮะ 8 เดือน 8 บุญเข้าพรรษา 9 เดือน 9 บุญข้าวประดับดิน 10 เดือน 10 บุญข้าวสาก 11 เดือน 11 บุญออกพรรษา และ 12 เดือน 12 บุญกฐินนะครับ ส่วนคลอง 14 นะครับ เป็นแนวทางปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. ฮีตเจ้าคลองขุน 2. ฮีตเท้าคลองเพีย 3. ฮีตไพร่คลองนาย 4. ฮีตบ้านคลองเมือง 5. ฮีตปู่คลองย่า 6. ฮีตตาคลองยาย 7. ฮีตพ่อคลองแม่ 8. ฮีตสะใภ้คลองเขยนะครับ 9. ฮีตป้าคลองลุง 10. ฮีตลูกคลองหลาน 11. ฮีตเฒ่าคลองแก่ 12. ฮีตปีคลองเดือนก็คือฮีต12 เดือนนะครับ 3. ฮีตไห่คลองนา และ 14 ฮีตวัดคลองสงนะครับ ต่อมานะครับประเพณีภาคใต้นะครับ ประเพณีภาคใต้ 1. ประเพณีลากพระจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช หลังออกพรรษาแรม1ค่ำเดือน 11 2. ประเพณีแห่พระขึ้นธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช วันเพ็ญเดือน 3 เดือน 6 นำผ้าผืนยาวไปห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์ 3. ประเพณีแห่นกจังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานีก็คือแห่นกเพื่อความสนุกสนานต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับ 4. ประเพณีแข่งโพนหรือขันโพนจังหวัดพัทลุงประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่าจะมีประเพณีชักพระลากพระ 5. ประเพณีหามเลินจังหวัดสงขลาเกี่ยวกับการตีใครตีเสียงดังนานจะได้ยินเป็นการบอกกล่าวเพื่อนบ้านนะครับ 6. ประเพณีกินผักจังหวัดพังงา 7. ประเพณีเสด็จแข่งเรือระนอง 8. ประเพณีชิงเปรตจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นการทำบุญวันศาสตร์ไทยเพื่ออุทิศให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ 9. ประเพณีแห่ปลาช่อนจังหวัดนราธิวาสทำเมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล 10. ประเพณีลอยเรือจังหวัดกระบี่ 11. ประเพณีวัดถ้ำเขาขุนกระทิงจังหวัดชุมพร 12. ประเพณีการเดินเต่าจังหวัดพังงา 13. ประเพณีตักบาตรธูปเทียนจังหวัดนครศรีธรรมราช 14. ประเพณีแข่งว่าวจังหวัดสตูลและ 15 ประเพณีลอยแพจังหวัดสงขลานะครับส่วนการละเล่นพื้นเมืองของไทยนะครับการละเล่นหมายถึงการเล่นดนตรีการเล่นเพลงการเล่นรำรวมกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเรียกว่ามหรสพนะครับการละเล่นพื้นเมืองหมายถึงการแสดงใดๆอันเป็นประเพณีนิยมในท้องถิ่นและการเล่นกันในระหว่างประชาชนเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงตามฤดูกาลการแสดงต้องเป็นไปอย่างมีวัฒนธรรมโดยแบ่งออกเป็น2ประเภท 1ก็คือการแสดงพื้นเมืองเป็นการละเล่นที่มีการแสดงการร่ายรำมีดนตรีประกอบแบบแผนนิยมอย่างแพร่หลาย 2 คือเพลงพื้นเมืองเป็นเพลงที่ชาวบ้านในท้องถิ่นนั้นๆประดิษฐ์ขึ้นแบบแผนการร้องเพลงไปตามความนิยมสำเนียงภาษาพูดในท้องถิ่นของตนนิยมร้องในเทศกาลต่างๆเช่นสงกรานต์ปีใหม่กฐินผ้าป่าเกี่ยวข้าวนะครับการละเล่นพื้นเมืองของคนไทยภาคเหนือนะครับ 1. การฟ้อนเทียน 2. การฟ้อนเล็บหรือฟ้อนเทียน 3. การฟ้อนลาวแพน 4. การฟ้อนรัก 5. การฟ้อนดวงเดือน 6. การฟ้อนดวงดอกไม้ 7. การฟ้อนมาลัย 8. การฟ้อนโต 9. การฟ้อนดาบ 10. การฟ้อนโยคีถวายพระ 11. ระบำชาวเขาและ 12. รำกองสะบัดชัยนะครับส่วนเพลงพื้นเมืองของภาคเหนือ 1. เพลงซอ 2. เพลงชาวเหนือและ 3 เพลงดวงดอกไม้นะครับการละเล่นพื้นเมืองของไทยภาคกลาง 1. รำวง 2. ลำเย้ย 3. เต้นกำรำเคียว 4. เพลงเกี่ยวข้าว 5. รำชาวนา 6. เพลงเรือ 7. เพลงฉ่อย 8. เพลงอีแซว 9. เพลงสงฟาง 10. เพลงพิษฐาน 11. เพลงเต้นรำ 12. เพลงรำเคียว 13. เพลงชาวไร่ 14 เพลงระบำ 15 เพลงบ้านนา 16 เพลงปรบไก่ 17 เพลงสวรรค์และ 18 เพลงอีแซวนะครับการละเล่นพื้นเมืองของไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับ 1. แห่นางแมว 2. เซิงสวิง 3. เซิงบั้งไฟ 4. เซิงกระติบ 5. รำลาวกระทบไม้ 6. ดนตรีพื้นเมือง 7. กองยาว 8. กลับ 9 ฉาบ 10 โหวด 11 แคน และ 12 โปงลางนะครับ ส่วนการแสดงพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ 1. รำฟ้อนภูไทย 2. เซิงบั้งไฟ 3. เซิงสวิง 4. เซิงกระติบ 5. เซิงโปงลาง 6. เซิงตั้งหวาย 7. ผู้ไทยสามเผ่า 8. เซิงกระติบข้าว 9. การแสดงพื้นเมือง 10. หมอลำ 11 เพลงโคราช 12 เจรียง 13 กันตึม เพลงล่องโขง และ 14 เพลงแอลแคน การละเล่นพื้นเมืองของไทยภาคใต้นะครับ 1. มหรสพการแสดงเป็นเรื่อง หนังตะลุง หุ่นเชิด ลิเก 2. การแสดงเบ็ดเตล็ด ไร่ลำเป็นชุด โนรา รองแงง ซัมเปง ตารีกีบัตระบำร่อนเร่ เพลงพื้นเมืองของภาคใต้นะครับ 1. เพลงร้องเรือง เป็นเพลงกล่อมเด็กนะครับ 2. เพลงบอกและ 3. เพลงกำพัดนะฮะคราวนี้เรามาดูค่านิยมนะครับ ค่านิยมคือพฤติกรรมของบุคคลที่คิดว่าดี ไม่ได้หมายความว่าสังคมจะเห็นดีด้วยนะครับ ค่านิยมหมายถึงสิ่งที่บุคคล หรือสังคมยึดถือเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจ หรือกำหนดการกระทำของตนเอง หน้าที่ของค่านิยม 1. ทำหน้าที่เป็นบรรทัดฐาน หรือมาตรฐานของพฤติกรรมทั้งหลายของบุคคลดังกล่าว 2. เป็นแบบแผนในการตัดสินใจ และ 3. ทำหน้าที่เป็นแรงจูงใจ หรือแรงผลักดันของบุคคลนะครับ ลักษณะของค่านิยมนะครับ 1. กำหนดการประพฤติปฏิบัติของคนในสังคม 2. สมาชิกในสังคมยึดถือมานาน 3. ค่านิยมที่ยึดถือนั้นเป็นความต้องการของคนในสังคม 4. สมาชิกในสังคมให้การยอมรับถ้าเห็นว่าสิ่งนั้นดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่านิยมใส่กระโปรงสั้นไปโรงเรียน ค่านิยมย้อมผมสีต่างๆ ในเทศกาลสงกรานต์ ค่านิยมซื้อของแบรนด์เนมมีราคาแพงฟุ่มเฟือย ค่านิยมแต่งโชว์หน้าอกเสื้อสายเดี่ยว ส่วนค่านิยมหลักของคนไทยมีอยู่ด้วยกัน 12 ประการนะครับ 1. มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์เสียสละอดทน 3. กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครองครู 4. ใฝ่หาความรู้ทั้งทางตรงและทางอ้อม 5. รักษาวัฒนธรรมไทย 6. มีศีลธรรมหวังดีต่อผู้อื่น 7. เข้าใจเรียนรู้ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 8. มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมายเคารพผู้ใหญ่ 9. มีสติ รู้ตัว รู้คิดรู้ทำรู้ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10. รู้จักดำรงตนโดยใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 11. มีความเข้มแข็งในจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำและ 12 นะครับคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ตัวเองนะครับในวิดีโอต่อไปนะครับก็จะเป็นสรุปเนื้อหาและข้อสอบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติราชการนะครับ